เราไม่ต้องห่วงว่าข้อมูลเราจะหาย ไม่ต้องห่วงว่าข้อมูลลูกค้าที่ออกมาจะโดนการแฮ็กข้อมูลออกไปไม่มี เรารู้สึกสบายใจ รู้สึกอบอุ่น FlowAccount เหมือนเพื่อนเหมือนครอบครัวเรา ที่ทำให้เรามีกินทุกวันนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภักสุวรรณเพ็งพวงค่ะ เป็นประธานกรรมการของบริษัท Eleven Canal การบัญชี and Consult นะคะ รับบริการตั้งแต่จดบริษัทยื่นภาษีนะคะ แล้วก็ครอบคลุมไปถึงประกันสังคม และก็ในส่วนของการปิดงบ แล้วก็ในทีมของผู้สอบที่เรามีให้กับลูกค้า คือ support ให้เต็มที่นะคะ และก็จะมีต่างชาติพวกทำ work permit ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของวีซ่าพาสปอร์ตด้วยค่ะ เริ่มจากการเป็นดราม่าก่อน โอเค เรามีครอบครัวเราแต่งงาน เรามีลูกสาว2คน เราก็รู้สึกว่าโอเคมันเกิดปัญหาที่กันว่าไปด้วยกันไม่ได้ มันก็เลยจากการที่การแยกทางกัน เราก็เลยต้องมานั่งลองไปนั่งเรียน ไปเรียนที่สำนักงานบัญชีขอให้พี่สรรพากรแนะนำสำนักงานบัญชีฝั่งปทุมที่เป็นตัวใหญ่ที่สุด เลิกงาน 5 โมงเย็นไปเรียนจนถึง 4 ทุ่มทุกวัน 6 เดือน ไม่ได้รับค่าจ้างอะไรเลยแต่ได้ความรู้ แล้วก็กลับบ้านมาเลี้ยงลูก จนวันหนึ่งเราเริ่มไปได้แล้ว เรามีที่ปรึกษาเป็นสำนักงานบัญชีที่ใหญ่ในส่วนของปทุม เราก็เลยตัดสินใจรับของเพื่อนที่เป็นบริษัทแรกคือบริษัทสอถาวรคอนกรีตจำกัด ลูกค้าคนแรกเนี่ยคือมาทาบทาม 3 ปี คือตอนนั้นเรายังทำงานบริษัท แล้วเราก็แบบกลัวไม่มีเวลาที่จะดูแลเขา แล้วเรื่องอย่างหนึ่งคือเราจะหาโปรแกรมอะไรในการทำงาน เราก็ไป search ใน Google มี FlowAccount ที่เราเห็นขึ้น pop up เข้ามาใน Google อันแรกเลยอะค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะเข้าไปศึกษา แล้วก็ใช้โปรแกรมอันนั้นอะให้กับคนที่เขามาจ้างเรา แล้วก็เริ่มมาเจอกับเพื่อนที่เป็นหุ้นส่วนด้วยกันของบริษัท Eleven Canal การบัญชี and Consult เขาก็เลยบอกว่าอ่ะเรามาช่วยกันเพื่อที่จะได้เลี้ยงลูกของพี่พักได้ ยอมเหนื่อยยอมทำทุกอย่างเพื่อให้มันตอบโจทย์ในการที่เวลาปิดงบให้มันง่ายขึ้น แต่ก็โชคดีที่ได้คุณเอกกับเลมาช่วย จนมัน smooth อะค่ะ จุดที่จะมาเปิดบริษัทนะคะ จุดที่เริ่มต้นจากบริษัทเนี่ยเริ่มจากฟรีแลนซ์ก่อน ซึ่งฟรีแลนซ์น่ะพี่พักใช้โปรแกรม On Cloud อยู่แล้ว เพราะว่าหาจากใน Google แล้วก็เจอในการ pop up ว่าเป็น FlowAccount แน่นอน แต่ว่าในส่วนของเพื่อนที่เป็นหุ้นส่วนด้วยกันน่ะเขาใช้แลนทีเนี้ยไปเจอเพื่อน เพื่อนก็บอกว่าช่วยคีย์หน่อย คือเซิร์ฟเวอร์พัง เขาบอกว่าเดี๋ยวฉันลองไปที่ศูนย์ของเซิร์ฟเวอร์เขาก่อนนะว่าจะกู้ได้ไหม ซึ่งคำตอบคือกู้ไม่ได้ พอกู้ไม่ได้ต้องทำยังไง ก็จะใช้อะไรพี่พักเลยบอกว่าแนะนำให้ใช้ FlowAccount เหมือนเรา ทีนี้เพื่อนก็เลยบอกว่าอ่ะคีย์พี่ก็เลยบอกว่าคีย์เลยเพื่อนคีย์ตั้งแต่ต้นยันจบเลย15บริษัทที่คุณอยู่ในมือเอามาใช้ FlowAccount ให้หมด และเดี๋ยวเรื่องของ budget ในค่าใช้จ่ายต้นทุนตรงนี้เราใช้ฟรีก่อนอยู่แล้ว30วัน เพราะฉะนั้นเราควรลงทุนตรงนี้ก่อน เสร็จเขาก็คีย์เขาก็บอกเออตอบโจทย์ ไม่หายขับรถไปลูกค้าบอกให้เปิดบิลให้หน่อยเปิดได้ลูกค้าบอกขอดูตัวนี้หน่อยเปิดได้ดูให้ได้เพราะว่าเราทำผ่าน iPad ได้ นั่นแหละค่ะก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เพื่อนที่เป็นสำนักงานบัญชีด้วยกันที่เป็นฟรีแลนซ์เปิดใจในการใช้ FlowAccount ค่ะ ฟังก์ชันไหนที่ดีมากและใช้บ่อยน่าจะเป็นในส่วนของอัพภาพที่ใน EXP แล้วก็ Access แล้วก็ตัว Payroll ที่ดีมากในเรื่องของตัวเก็บตอนสิ้นปีในเรื่องของภงด 1 1 ก มันเห็นชัดเจนค่ะแล้วในตัวของหมวดบัญชีที่เอามากรุ๊ปรวมกันมองเห็นหมดมันง่ายมันไม่ต้องไปกลัวว่าตอนที่เรายื่นไปแล้วมันจะผิดไหมไม่ผิดเพราะโปรแกรมเราดึงมาจากโปรแกรมเราตรวจก่อนอยู่แล้วที่จะดึงออกมาเพื่อที่จะไปยื่น ดีค่ะ Text File ดีมาก เราไม่ต้องห่วงว่าข้อมูลเราจะหายเราไม่ต้องห่วงว่าข้อมูลลูกค้าที่ออกมาจะโดนการแฮ็กข้อมูลออกไปไม่มีเราไม่จำเป็นต้องมา stick หรือว่าต้องมานั่งถามว่าเอ๊ะ FlowAccount จะเก็บข้อมูลที่ไหนคะคือเราไว้ใจเพราะเราเริ่มต้นมาด้วยกันเราก็เลยไว้ใจแล้วเราก็ปลอดภัยที่จะใช้ เวลาเรามีปัญหาคือเขาไม่ได้โยนคู่มือให้เราอ่ะเขาช่วยเราอ่ะเขาทำให้เราอ่ะแค่เชิญเขาเข้ามาเป็น user เขาทำให้เราเลยเพราะว่าการที่โยนคู่มือมาบอกเลยค่ะว่าใครก็ไม่อยากทำทำไมต้องโยนคู่มืออ่ะในเมื่อเราเจอปัญหาทำไมคุณไม่ช่วยเราแก้แต่โฟไม่ใช่โฟไม่เคยโยนคู่มือให้เรา โฟแก้ ครูขอบคุณมากๆน้องๆทุกคนที่ตอบในห้องแชทพยายามแก้ไขปัญหาให้เราหมดไม่เคยทิ้งเรา ไม่ทิ้งเลยเรารู้สึกสบายใจรู้สึกอบอุ่น เราจะไม่ทำบัญชีแบบเอกสารมาแล้วทำแต่เรามองเหมือนว่าบริษัทนั้นอะเราเป็นเจ้าของกิจการเราทุ่มเวลาเรียนไปกับนักบัญชีเนี่ยเราไม่ได้เรียนแบบเพื่อให้แค่จบแต่เราเรียนมาเพื่อเราต้องมาทำมาหากินจริงๆเพราะว่าสิ่งที่เราทำมาแล้วมันตอบโจทย์คือเราเลี้ยงลูกได้ FlowAccount เหมือนเพื่อนเหมือนครอบครัวเรา ที่ทำให้เราอ่ะมีกินทุกวันนี้